สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-net นะชั้นม สาม ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ในข้อที่ สิบเอ็ด และข้อที่ สิบสอง นะคะ มาดูโจทย์ข้อที่ สิบเอ็ด กำหนดให้จุด A นะคะ คือคู่อันดับ ลบสาม ลบสอง จุด B คือคู่อันดับ ลบสอง หนึ่ง และจุด C คือคู่อันดับ สี่ สาม บนระนาบในระบบพิกัดฉากดังรูปนี้นะคะ อันแรกนะคะ ถ้า A prime นะคะ เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนจุด A โดยมีแกน y เป็นเส้นสะท้อน แกน y ก็คือเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นสะท้อน เราจะสะท้อนจุด A มา สังเกตว่าจากแกน y นะคะ จากแกน y เนี่ยนะ จุด A อยู่ห่างจากแกน y เป็นระยะ สาม หน่วย ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสะท้อนมา ก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้ ก็มีระยะ สาม หน่วยเหมือนกัน อันนี้คือ A prime นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็มีค่าเป็น x เป็น สาม y เป็นลบสอง เนาะ ทันนะคะ ต่อไปค่ะ B prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนจุด B รอบจุดกำเนิด O แบบทวนเข็มนาฬิกาด้วยมุมขนาด เก้าสิบ องศาเนาะ จุด B อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำการหมุนจุด B นะคะ รอบจุดกำเนิด จุดกำเนิด O นะคะ จุดกำเนิด O ก็คือจุดนี้เนาะ เราจะทำการหมุนด้วยมุมขนาด เก้าสิบ องศาแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ ถ้านักเรียนดู อันนี้เนาะ เราต้องหมุน เก้าสิบ องศา ก็คือหมุนให้มันตั้งฉาก เห็นไหมคะ หมุน ตืดมาอย่างนี้นะคะ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นจุดที่มาอยู่ณตำแหน่งตรงนี้ ก็คือจุด B prime ซึ่งจุด B prime นี้นะคะ ค่า x จะเป็นลบหนึ่งนะคะ ค่า y ก็เป็นลบสองนะคะ ทันเนาะ อ่ะ ให้จุดใหญ่ๆนิดนึง จุดสุดท้ายคือจุด C ค่ะ เขาบอกว่าจุด C เนี่ยนะ มันเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานจุด C ไปตามแนวแกน x แล้วทำให้ได้รูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะต้องมีด้านสองด้านเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูเนาะ ถ้าหนูเลื่อนจุด C ไปทางด้านขวาไปทางแบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสไหมคะที่จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนมาทางด้านซ้าย เลื่อนมาทางด้านซ้ายที่จุดนี้สังเกตดูซิเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไหม ไม่เป็น ถ้าเลื่อนมาจุดนี้ล่ะ ก็ยังไม่เป็นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลื่อนมาที่จุดนี้ล่ะคะ เราจะได้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไหม ลองวาดรูปดูสิคะ ได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นที่จุดตรงนี้คือจุด C prime ซึ่ง C prime ของเราก็คือ x เป็นหนึ่งนะคะ ได้ y เป็นหนึ่ง สอง สาม จากนั้นโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามหาว่าไอ้จุด C prime เนี่ยเกิดจากการเลื่อนขนานจุด C ตามแนวแกน x ดังข้อใด เมื่อกี้เราเลื่อนมาเอ่อขนานตามแกน x นะคะ ดังข้อไหน คือเราเลื่อนมาทางด้านซ้ายใช่ไหม เป็นระยะกี่หน่วยเอ่ย จากจุดนี้มาหนึ่งนี่นะ จากจุดนี้นะคะ มาตรงนี้หนึ่ง มาตรงนี้สอง มาตรงนี้สาม โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเลื่อนมาทั้งหมดสามช่องก็คือสามหน่วย คำตอบของข้อนี้ก็คือข้อหนึ่งนะคะ เลื่อนไปทางซ้ายสามหน่วยเนาะ โอเคนะคะ ผ่านนะข้อที่สิบเอ็ด ไปต่อกันที่ข้อที่สิบสองค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ กราฟแสดงค่าบริการจัดส่งพัสดุตามน้ำหนักต่อชิ้นของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เป็นดังรูปเนาะ โดยแกนนอนนะคะ เขาให้แกนนอนแทนน้ำหนักของพัสดุต่อชิ้นมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนแกนตั้งแทนค่าบริการนะคะ มีหน่วยเป็นบาทเนาะ โจทย์ในข้อนี้บอกว่า โจ้เนี่ยต้องการจะส่งพัสดุไปให้เพื่อนสามคนนะคะ ไปให้เพื่อนสามคน คนละหนึ่งชิ้นนะคะ โดยชิ้นที่หนึ่งเนี่ยหนักห้ากิโลกรัม ชิ้นที่สองเนี่ยหนักสิบกิโลกรัม และชิ้นที่สามหนักสิบห้ากิโลกรัม ในการส่งพัสดุสามชิ้นนี้ โจจะต้องจ่ายเงินค่าบริการส่งพัสดุทั้งหมดกี่บาทเนาะ เขาต้องส่งให้เพื่อนสามคนคนละชิ้น ซึ่งทั้งสามคนนี้เขาไม่น่าจะอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รวมส่ง เขาก็ต้องแยกส่งเนาะ เราก็มาดูนะคะ แยกส่งคนแรกหนักห้ากิโลกรัม นักเรียนก็มองมาเลยห้ากิโลกรัม ห้ากิโลกรัมอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ มองขึ้นไปลากขึ้นมาให้ตรง เพราะฉะนั้นห้ากิโลกรัมจะเสียค่าส่งคือแปดสิบบาท ถัดมาคือสิบกิโลกรัมค่ะ สิบกิโลกรัม อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ลากขึ้นไปอยู่ตรงเส้นนี้พอดีเลย ถ้าตรงเส้นนี้ราคากี่บาท จากแปดสิบข้ามไปหนึ่งช่องแล้วก็ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่าณที่ช่องตรงนี้คือเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นชิ้นที่สองก็หนึ่งร้อยบาท ชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นที่สาม น้ำหนักคือสิบห้ากิโลกรัม ก็คือตรงนี้เนาะ ลากขึ้นไปให้เจอเส้นนะคะ ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาท จับทั้งหมดบวกกันค่ะ อันนี้ได้เท่ากับ สิบสี่ เนาะ อันนี้เป็น สาม คำตอบก็คือ สามร้อยสี่สิบ บาท แสดงว่าคุณโจ้เนี่ยนะจะต้อง เสียค่าส่งบริการพัสดุคือ สามร้อยสี่สิบ บาท ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ถือว่าง่ายเนาะ แค่ดู กราฟให้เป็นนะคะ แล้วก็ไปตอบคำถามเป็นเหมือนกันนำไปใช้เนาะ โอเคนะคะ ก็จบทั้งสองข้อเรียบร้อยข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบสอง เดี๋ยวไว้มาเจอกันต่อในข้อที่ สิบสาม และข้อที่ สิบสี่ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ